เปิดมาก็ทำทะเลหวานแล้วสำหรับคู่ของนางเอกสาวนาว ทิสานาฏกับพระเอกหนุ่มนิว วงศกร ที่ควงคู่กันไปเที่ยวเกาะเต่า เกาะนางยวนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี กับทริปหวานครบรอบ 9 ปีของทั้งคู่ และทริปนี้นาว ทิสานาฏก็ได้ค่อยๆทวีความแซ่บมากยิ่งขึ้น ปล่อยภาพแจกความสดใสในชุดว่ายน้ำ และภาพล่าสุดที่นาวใส่ชุดว่ายน้ำวันพีซเว้าหลังเซ็กซี่เบาๆ นั่งโพสท่าสวยๆอยู่บนโขดหิน หันหลังเผยผิวขาวเนียน ภาพสวยที่ใครเห็นก็ต้องกดไลค์และคอมเมนต์ความสวยของนาวด้วย